สวัสดีครับ วันนี้ผมจะพาเพื่อนๆทุกคนมาชงกาแฟด้วยกันนะครับ ซึ่งสำหรับสายออกกำลังกาย ดูแลสุขภาพทำอาหารเองเครื่องดื่มที่ทาน แล้วก็มีแคลอรี่น้อยนั่นก็คือกาแฟอเมริกาโน่เย็นนั่นเองนะครับ ซึ่งผมถูกใจมากเลยผมจะมารีวิวด้วยนะครับ ผมได้เครื่องชงกาแฟแบบพกพามา สั่งจากออนไลน์มาซึ่งสะดวกมากๆ เหมาะมากๆนะครับสำหรับใครที่ ชอบทำกาแฟทานเองกินหอมๆแต่ว่า รวดเร็วแล้วก็ได้ทานเลยนะครับ วันนี้เนี่ยครับที่ผมได้มาก็คือ เป็นยี่ห้อ Staresso นะครับ ซึ่งเดี๋ยวจะพาพี่ๆทุกคนไปทำกันว่ามันง่ายขนาดไหนนะ เหมาะสำหรับแบบซื้อมาเองได้ด้วยนะครับ เหมาะสำหรับซื้อมาแล้วก็มาชงเองด้วยนะครับ วันนี้ก็คือผมก็จะชงกับนี่ครับเป็นกาแฟ บดนะครับ คั่วแบบเอ่อแบบคั่วอ่อนนะครับ เป็นกาแฟแบบคั่วอ่อน เป็นบดละเอียดนะครับ จะเอามาชงกับตัวนี้ เดี๋ยวไปดูกันนะครับว่าแบบมันง่ายขนาดไหน เลยมาเป็นประโยชน์นะครับเผื่อเป็นประโยชน์ให้กับพี่ๆที่แบบเราออกกำลังกายแต่เราชอบทานกาแฟสดนะครับ ช่วงนี้ด้วยก็ไม่ต้องแบบออกไปที่ร้านเลยส่ง <laughs> เฮ้ยไม่ใช่ ชงกินเองได้ที่บ้านเลยนะครับ ไป เดี๋ยวเรามาดูอุปกรณ์กันว่ามีอะไรกันบ้างนะ ไปดูกันครับ เราก็จะ สะดวกมากๆเลยนะครับ ผมจะแกะกาแฟนะครับ กาแฟผม นะครับ ที่ได้มาเป็นกาแฟบดละเอียดแบบคั่วอ่อนนะครับ เพราะว่าผมชอบแบบออกรสเปรี้ยวๆนะครับ ของกาแฟจะไม่เข้มมาก ค่อยๆใส่นะครับ ผมว่าผมเดี๋ยวนะ อ่ะนี่นะครับ ตัวตูดเนี่ย จะเป็นที่ทำให้กาแฟ ปรับระดับให้แน่นนะครับ ก็จะตูดเขาอ่ะจะเหมาะกับจะเท่ากับตัวนี้พอดีเลยนะครับ ใส่บีครับ ตัวใส่ก็จะประมาณ หนึ่งช็อตพอดีเลยนะครับ ผมใส่เกินแล้ว โอเคนะครับ อ่า ทับไปเลย โอเคครับ ไม่ต้องกดแน่นมากนะครับ เดี๋ยวเวลาเรา กดน้ำไปมันจะแน่นเกินไปนะครับ เวลาเรากดเครื่องดันน้ำ แล้วก็ นี่ครับ ใส่ไปเลยครับ นี้เราก็จะประกอบนะครับ ง่ายมากนะครับ นี่ครับ บิดเลย นะฮะ อ่ะ เดี๋ยวเราจะเอานี้ออกก่อนครับ นี่ครับเราก็เดี๋ยวเราจะดิฟใส่ตัวนี้นะ ปิดฝามันก็เป็นตัวครอบนะครับ ใส่ตัวครอบเลยนะครับ ในของตัวนี้ครับด้านบนเขาจะมีตัวบอกนะครับว่าแม็กซ์สุดเนี่ย แปดสิบมิลลิลิตรนะครับ จะเป็นระดับบอกนะครับห้าสิบ แปดสิบอยู่อยู่ด้านในนะครับ อ่ะสวมไปเลยครับ แล้วก็เทน้ำเข้าไป อ่าถึงระดับที่แปดสิบมิลลิลิตรนะครับ แล้วก็นี่ครับปิดไปเลยครับ อันนี้จะเป็นตัวฝานะครับหมุนเกลียว เดี๋ยวจะปั๊ม โอเคเนาะ เรียบร้อยครับทีนี้ก็ปั๊มได้เลยนะครับ กดไปครับมันก็จะปั๊มมาเลยนะครับ ตัวปั๊มกดก็ไม่ได้เมื่อยมือมากนะครับผมว่ากำลังดีเลยนะ อ่านี่ครับ พอกดน้ำหมดปุ๊บมันก็จะเป็นแบบ นี่ฮะ มันก็จะแบบฟรีแล้วเห็นไหมครับพอน้ำหมด น้ำหมดมันก็จะฟรีนะครับ โอเคทีนี้เราก็ แกะได้เลยครับ นี่เลย นี่ฮะ กาแฟของเราก็จะได้มาละเวลาที่เรา เอ่อดิฟออกมานะครับมันก็จะประมาณ ได้ประมาณ ยี่สิบประมาณหกสิบมิลลิลิตรนะครับนี่ครับได้ประมาณหกสิบมิลลิลิตร นี่ฮะได้หกสิบมิลลิลิตร โอเคทีนี้เดี๋ยวเราไปใส่น้ำแข็งกันดีกว่าไป ก็ใส่น้ำแข็งเลยนะ น้ำแข็งก็เป็นน้ำแข็งที่ แช่ในช่องฟรีซนะครับปกตินะครับ ก็ใส่ตัวกาแฟของเราไปเลยนะครับ เป็นมีครีม่าสวยงามเนาะ ผม ฟูดีจังเลยนะครับเป็นฟองดีครับครีม่า สวยงามเลยนะครับ เราก็จะกินเป็น อเมริกาโน่นะครับ ใส่ไปเลย ปึ๊ อ่าได้แล้วนะครับ นี่ฮะ อเมริกาโน่ของเราครับประมาณสิบห้าแคลอรี่เท่านั้นนะครับ ผมก็จะทานคู่กับขนม นะครับขนมนี้ก็เป็นขนมไข่ นะฮะอร่อยเลยเนาะ โอเคไปกินกันครับ อเมริกาโน่ของเรานะครับ ก็ได้แล้วนะครับ อร่อยมากๆครับ ฟินเลยครับ ทานคู่กับ นี่ครับขนมเป็นขนมกล้วยนะครับ ก็อันนี้ผมก็ทำเองเหมือนกันขนมกล้วยใส่ไข่ กินคู่กับกาแฟครับ อืมฟินเลย เดี๋ยว ต่อไปนะครับ ผมก็จะพาพี่ไปดูนะ เวลาทำความสะอาดล้างอุปกรณ์เนี่ยก็ง่ายมากนะครับ เดี๋ยวขอ กินให้หมดแล้วก็ ไปล้างกันนะครับไป นี่ครับเวลาล้างนะครับก็ง่ายมากนะครับ ดูนะครับ เดี๋ยวเราจะดึงตัวนี้ออกนะครับ เนี่ย ที่เป็นที่เราใส่ตัวกาแฟบดไว้ นะครับ เวลาดึง เวลาเราเอาออกนะครับแต่ตอนนี้มันร้อน เนี่ยครับเขาจะแถมตัวนี้มาให้ด้วย แล้วผมก็จะใช้ตัวปลาย เนี่ยครับเอาออกแงะออกดูนะครับเนี่ยแงะตัวนี้ออกดูนะ อ่ะ นี่ครับ ง่ายเลยครับเพราะว่า ตัวด้ามจะเป็นปลายแหลมๆนะครับ ไม่ต้องห่วงเลยเวลา กาแฟเรา อัดแน่นนะครับเราก็ใช้ตัวนี้ แซะออกได้เลยนะครับ เพราะว่า นี่ครับเวลากาแฟมันนั้นเสร็จมันจะติดอยู่ในเนี้ย สะดวกมากๆครับ อ่ะ แล้วเวลาเราล้างนะครับเปิดน้ำล้างเนี่ย มันก็จะมีแปรงขัดข้างในนะครับ สะอาดมากๆจะไม่มีติดค้างเลยนะครับ นี่ครับ ผมก็จะใช้แปรงเนี่ยครับ ปึ๊บเนี่ยครับแปรงก็จะขัด ใช้แปรงเนี่ยขัดไป สะดวกมากๆครับ นี่ครับ ก็จะไม่มี อะไรติดอยู่ข้างในแล้วเห็นไหม นี่ครับ เนาะสะดวกมากๆครับ ลองดูนะ ส่วนตัวแก้วก็ล้างไปเลย สะดวกมากๆครับ